วัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ มาแล้วครับ นี่ครับ เครื่องเสียงรถยนต์นะครับ มาจัดงานมีตติ้งกันอยู่ในลานนะครับ คอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนนี้นะครับ เบิ่งหน้างานครับพี่น้องครับ บรรยากาศร้านค้าร้านขายเยอะจริงๆ นะครับ มาเบิ่งทางฝั่งพี้ครับ โอ้ ทีมงานเสร็จสรรพเรียบร้อยเบิดแล้วครับพี่น้องครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นี่ครับ ด้านหน้างานครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศนะครับ บนเวทีล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย นี่แหละครับ บรรยากาศหน้างานครับพี่น้องครับ พุ้นนะ วิวเขาครับพี่น้องครับ ปานเล่นอยู่งานบิ๊กเมาน์เทนแหละครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศสดๆ หน้างานครับ ทีมงาน ทีมบ่หลับบ่นอนครับ เรียบร้อยเบิดแล้ว รอแต่ขึ้นไฟครับพี่น้องครับ ขึ้นไฟเสร็จก็จบครับ มื้อนี้บรรยากาศหน้างานพี่น้องครับ มีมหกรรมเครื่องเสียงรถยนต์ครับ รอชมว่าสิมีโคโยตี้บ่นะครับ เดี๋ยวเสี่ยบี้สิพาไปชมนะครับ ถ้าเกิดว่ามีโคโยตี้ สายมักสายม่วนตั๊ว แม่นบ่ล่ะ นี่แหละครับ จัดงานมีตติ้งตั้งแต่ 5 โมงเย็นจนถึง 3 ทุ่มครับ มื้อนี้เพิ่นว่านะ เห็นเพิ่นบอกว่า หลังจากนั้นครับ ก็จะเป็นการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ที่ทำการแสดงนะครับ ตั้งแต่ 3 ทุ่มจนสอดแจ้งครับพี่น้องครับ มาเบิ่งครับนี่ครับ มีงานมีตติ้งครับพี่น้องครับ มีตติ้งเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ทางพุ้นกับเขาใหญ่แล้วครับ พุ้นนะ เฮาอยู่นี่กลางหุบเขาเลยนะครับนี่ครับ อยู่เนินนะครับ เนินเขา รายล้อมไปด้วยเขาแล้วครับ บรรยากาศตั้งเวทีมื้อนี้ครับ สุดยอดเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย สุดเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย เอามาเปิดฝาแม่ ฮะ มา มา แก้มือแน่วะ แก้มือแน่ ปาด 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 ได้หยังสู่กิน วันนี้มีเมนูอะไรครับ เชฟครับ
ต้มยำ
ต้มยำไส้เครื่องใน
รวม ต้มยำรวม
ต้มยำรวม ว่าไงครับเสี่ยแบงค์ เสี่ยแบงค์ครับ อาเสี่ยครับ โอ้ย บ่ธรรมดาเด้ มือมิกสาวน้อย ใส่เลส ใส่เลสเส้นละ 5 บาทพุ้น ใส่เลส ใส่เลสเส้นละ 5 บาทพุ้น มือมิกสาวน้อยบ่ธรรมดาเด้ครับ โสดพร้อม บ่ทันมีแฟนอยู่
โสดแต่บ่ซิ่งเนี่ย
ฮะ
โสดแต่บ่ซิ่ง
คือจังว่า
มันเหลาอยู่
โอ้
เหลาเอา
สร้างว่าแท้ โอ้ย ส้มหมู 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 ป๊าด ไลฟ์สดครับ ไลฟ์สดผ่าน ไลฟ์สด โอ้ ไลฟ์สดครับ นี่ครับ ช่องบ่าวตุ้ยเด้อพี่น้องเด้อ อาจสิเห็นมุมแปลกๆครับ เพราะว่าเพิ่นไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ครับพี่น้องครับ เอาบ่ เห็นเพิ่นตั้งขาตั้งกล้องเพิ่นเบิ่งดู พี่น้องเอ้ย โอ้ หากินง่ายครับ เบิ่งครับนี่วิธีการไลฟ์สดเพิ่นครับ เพิ่นจะเอาลวดมัดไว้ครับ แล้วก็ตั้งกล้องไว้เลยครับ ไลฟ์สด ไลฟ์สด ไลฟ์สดเฮ็ดงานครับ <laughs> มันขึ้นคลิปมาแล้ว ไอ้ มันเปิดเพลงตุ่ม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  เอา หมู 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 <laughs> เฮ้ย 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 เอายายไล่ก็ขึ้นเพราะยายไล่วันนี้ เอา เอาทีละ เอา พี่น้องครับ <laughs> โอ้ยเนาะ หมดเวลาถ่ายคลิปแล้วครับ ต่อไปก็จะเป็นเวลาของรถ ชมรมรถเครื่องเสียงแล้ว เฮาก็สิบ่ได้ถ่ายแล้วครับพี่น้องครับ ให้เขาเฮ็ดงานซะ เออ ให้เขาเฮ็ดงานซะ เฮาก็สิหนีออกมานี่ พักผ่อนตัวเฮา เออ นี่แหละครับ บรรยากาศทั้งหน้างานและหลังงานครับพี่น้องครับ โอ้ หมานอีกแล้ว เท่าไหร่ล่ะ เป็นหมื่น ป๊าด นี่แหละครับ บุญพาวาสนาครับ แล้วแต่ไผแล้วแต่มันแหละครับพี่น้องครับ มันได้มาฮอดงานอยู่ ได้มาได้เป็นหมื่นแล้ว คือพอหลอดนี่นะ เนาะ บรรยากาศด้านหลังครับพี่น้องครับ หลังเวที พาย่างพาเล่นตัว พี่น้อง ยามแลงๆ โอ้ย พระเอกสิซื้อเครื่องสำอางอยู่ดอก สิได้ขึ้นฉากกับเขาล่ะ ไหน อันไหนที่แต่งแล้วหล่ออะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเหรอ เครื่องสำอางที่แต่งแล้วหล่อเลยน่ะ มีไหม อันนี้คืออะไรอ่ะ ลิปอาย
แม่ วันนี้วันเกิดหนูแล้วเนี่ย
โอ้ จริงเหรอ ครับ ด้านหลังเวทีครับพี่น้องครับ มีร้านค้าร้านขาย ร้านเสริมสวยมาให้น้องนางหางเครื่องได้ช้อปปิ้งครับ บ่ต้องไปซื้อ ช็อปกันง่ายๆ ช็อปกันแบบสะดวกสบายครับ
มาแล้ว
โอ้ย
โอ้ยหยัง
เอ้ย หาหลอยเลย
มันบ่ยาก
อย่า บรรยากาศด้านหลังครับพี่น้องครับ โอ้ เจอเขาเปิดเพลงลิขสิทธิ์ ย่างหลบก่อน โอ้ย ย่างไปถ่ายคลิปข้างหน้า พัดเขาเปิดเพลงลิขสิทธิ์แหม ย่างหลบเลย
10 ใบพันพี่
10 ใบพัน
เออ ขายให้พี่น้องเฮานี่
โอ้ มาเบิ่งครับ ไอ้มอดสิจับเลขหยังครับพี่น้องครับ เอา มีลุ้น มีลุ้น ไอ้มอด ไอ้มอด ไอ้ วนอยู่ในทะเบียนรถเจ้านั่นแหละ
ก็ใช่ไง
บ่ไปไสดอก 90 แล้วก็ 93 บัดนี้ก็ 3003 ตัวบัดนี้
ครับ
งวดนี้ได้สอง
โอ้
ได้ 902
โอ้โห เพิ่นสิดึง 90 นี่แหละ
ใกล้ของพ่อใหญ่มอดตัวพ่อใหญ่มอด
เอาใบเดียว บ่ข่าวอะไรดอก
เออ
เสี่ยงดวงแค่เดือนละใบ โอ้ย
ตัวเป็นๆ ที่นี่
โอ้ย เป็นตัวสดๆ
งวดละหนึ่งใบ หนึ่งใบพอ
เออ
ไม่ได้เอาเยอะ
ถูกต้อง บ่ 3003 ไหม
ฮะ
นี่แหละพ่อใหญ่คำมอด ความคุณเด่นนั่นแหละ
เออ นี่แหละเพิ่นสิมีโชคมีหมานบ่แน่เด้
3003 ไหมอ้าย
ฮะ 03 ติ มี 203 ครับ
30
3 903 นี่ อย่าถิ่มเก้า
เจ้าคนขายเลขให้ถืกคนเลยพวกเขาเลย
อันยังก็ 10 ใบพันหัวหน้าเอาโลด
30 กับเบิดเหรอ
30 ติ ยัง 30 ยังหลายพร้อม
ใช่ ยังหลาย
สาม นี่เด้ 630 0307 30
เออ สองใบ เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ ไอ้คำมอดเราสิลุ้นลอตเตอรี่อย่างละใบครับ
อย่างละใบ
อ๋อ งวดละใบ
งวดละใบ
แค่นั้นล่ะ บ่เล่นหลาย เอฟซีเพิ่นให้เงินมาก็ต้องใช้ให้เกิดประโยชน์ แต่ว่าขอเอฟซี ขอเอฟซีแค่งวดละหนึ่งใบพอได้ลุ้นซื่อๆ ดอก
ครับ
บ่ว่ากันเด้อ
ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
ใช่ ใช่ ใช่
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบี ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ